ตั้งเบรกนะตั้งเบรก นั่งเบรกหาง ตั้งเบรกสักหน่อย อ๋อ เบอร์19ไอ้เบอร์19รู้นะ ขอฟังนี่ฟังนี่ อ๋อ ดูวิธีตั้งเบรกหาง ขาไก่นะ ใช้แหวนใช้แหวนใช้แหวน
หมุนเข้าหรือหมุนออกมา
หมุนให้มันแน่นก่อนแล้วจะหมุนล้อให้ หมุนแน่นก่อนแล้วค่อยคลาย นั่งก็ได้นั่งก็ได้ อ๋อคลายออกสักสองสามรอบ ใครอีกใครอีก แก๊กหนึ่งแก๊กหนึ่ง คลาย
ไปแล้ว
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกแก๊ก ทีละแก๊ก โอเคฟรีแล้วโอเคฟรีแล้ว โอเค ล้อใหม่ล้อใหม่ จริงๆขึ้นกลางก็ได้เนาะ
ที่ใจก็ได้
เดี๋ยวมัน เงี้ยวเติบแล้วตัวนี้เนาะ
เงาเงา
ต้องขึ้นกลางมันแหละไม่รอดเลย ลอยเห็นป่ะ งอป่ะ โอเค ตั้งเบรคหางล้อวงเดือน เบรกจะห่างกันหน่อย ดูอีกรอบนะดูอีกรอบ5 นาทีแล้ว ทุบเข้าไปก่อนไม่หรอก ทุบกุญแจเข้าไปก่อน ตัวต่อมีเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ หมุนเข้าเบรกหมุนเข้าเบรกล้อยังฟรีอยู่ โอเค เข้าอีกรอบนึง แก๊กหนึ่ง พอแล้วคลายออกคลายออกแก๊กหนึ่ง ทีละแก๊ก45 องศา แก๊กเดียว แก๊กเป็นแก๊กก็แก๊กอีก
ฮะ
อีกล้อยังติดอยู่ เอาจะมันฟรีหน่อย ถ่ายอีกแก๊กหนึ่ง เวลาใส่สามแก๊กหนึ่งพอ
โอเคไหม
โอเคโอเค ฮะ
จ้างเนี่ยเพิ่มการใส่โทรศัพท์ก่อน